ไอ้กบไอ้กบ
ว้าวเอะอะเสียงดังไอ้น้องตู่
ก็เปล่านี่คะ
เปล่าอะไรก็เห็นแหกปากเสียงดังมาแต่ไกล
โอ๊ยป้าแค่นี้เอง
แค่นี้อะไรก็มันเสียงดังอะป้าไม่ชอบ
อ๋อ
งั้นหนูขอโทษ ขอโทษเป็นด้วยเหรอน้องตู่
ก็เออไง อ้าวไอ้กบมาทำอะไร กูมาเรียกมึงไปงานวันเกิดพี่กูว้าได้งั้นไปกัน
จะไปไหนน้องกบ
ก็ไปงานวันเกิดพี่นาไงคะ
แม่ไม่ให้ไป
อ้าวทำไมล่ะแม่
เรื่องของแม่ แม่ไม่ให้ไป
แต่ถ้าแม่ให้หนูไป เดี๋ยวหนูจะเอาของกินจากบ้านป้ามากลับมาเยอะๆเลย
ว้ายจริงเหรอน้องกบ
จริงสิแม่
ได้งั้นแม่ให้ไป แต่เอากระเป๋านี้ไปด้วย เอากระเป๋านี้ไปด้วย
อุ้ยเอาไปทำไมล่ะแม่
ก็ใส่ของกินกลับมาเยอะๆไง เดี๋ยวแม่จะเอามาขายต่อ
มันจะดีเหรอแม่
ดีสิรีบไปได้แล้ว อย่าลืมนะ เอามาเยอะๆนะ
ค่ะ
เออ ดูคอมเมนต์ด้วย
ค่ะ ไปไอ้ตู่ไปกัน เออ ไป